เปิดตัว GRB ซีซั่น2 สู่แกนนำชุมชน เยาวชน เครือข่ายภาครัฐ และบุคลากรสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี กับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำงบประมาณที่คำนึงถึงมิติเพศภาวะ GRB Training รุ่นที่ 2 วันที่ 27 ตุลาคม 2568 ณ เทศบาลนครอุบลราชธานี การอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารทั้งระดับนโยบายและผู้อำนวยการที่อยู่ร่วมกิจกรรมตลอดกระบวนการ สะท้อนความมุ่งมั่นและพร้อมขับเคลื่อนแนวทาง GRB สู่การทำงานประจำวันของเทศบาลนครอุบลราชธานี ให้เกิดการพัฒนาที่ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของคนทุกเพศภาวะ และทุกวัยอย่างมีส่วนร่วมยั่งยืน กิจกรรมนี้ได้รับทุนจาก Canada Fund for Local Initiative ปีงบประมาณ 2025 ซึ่งเป็นปีที่ 2 ของการขับเคลื่อน GRB Ubon งบประมาณเพื่อทุกคน ที่เป็นความร่วมมือระหว่าง คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัย Ubonratchathani เทศบาลนครอุบลราชธานี และสถานทูตแคนาดาประจำประเทศไทย